ครับ
อารมณ์ชั่ววูบครับ
ชนวนเหตุ วูบ
โมโหนี่
ได้ทะเลาะอะไรกับน้องบ้างไหมฮะก่อนเกิดเหตุ
นิดหน่อยครับ
ทะเลาะเรื่องอะไรกันครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
เขาชอบขโมยของครับ
ขโมยของนี่ขโมยของอะไรอะครับ ผม
ของที่เราขายเนี่ยครับ
อ่า
เยอะไหมครับเยอะไหม
ในสิ่งก็หลายหมื่นแล้วครับ
ครับเพราะบ่อยไหมฮะ ขโมยบ่อยไหม
บ่อยครับมันหลายครั้งจนเกินไปครับ
เห็นบอกว่าขโมยเงินด้วยมีบ้างไหมฮะ
ก็มีนิดหน่อยครับ
อ่าส่วนใหญ่นี่คือขโมยมากแค่ไหนเงิน
ก็หลักแสนครับ
อืม ที่เราลงมือก่อเหตุเนี่ยมันพลาดพลั้งหรือมันบันดาลโทสะหรือมันเพราะอะไรอะฮะ
มันเป็นเพราะว่าผมโมโหหลาย ๆ เรื่องครับ
ทำไมถึงเอาไม้เบสบอลน่ะไปตีน้องอ่ะมันมัน
ใกล้มือครับ
ใกล้มือเหรอ ก่อนหน้านี้เคยตีน้องบ้างไหม
เราทำคนเดียวไหมแจ๊บเราทำคนเดียวไหม
อะไรนะครับ
ทำคนเดียวเหรอ
เราทำ
ไม่ไม่ไม่ทราบครับ
มิ้นมิ้นรู้เรื่องด้วยไหมมิ้น
รู้ครับ
รู้ยังไงขั้นตอนที่มิ้นรู้รู้ยังไงคะ
รู้ทุกอย่างครับ
รู้ทุกอย่างหมายถึง
รู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกยันจบ
แล้วตอนนั้นมิ้นนั่งดูอะฮะเขาพูดอะไรบ้างไหม
ก็ไม่พูดอะไรเลยครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจอำพรางศพน้องอะฮะเอาน้องไปยัดอยู่ในถังแล้วก็
คิดไม่ออกครับ น้องตายอยู่ๆก็ตายครับ
เห็นบอกว่าตอนแรกจะฆ่าหันศพน้อง
ใช่ครับ
ทำไม
ตั้งใจ
ตอนนั้น
ถึงคิดทำไมถึงคิดจะจะหั่นศพน้องอะฮะ
จะหั่นศพเลยเหรอคะ
อยากให้หายไปเลยครับ
ฮะ
อยากให้หายไปเลยครับ
แล้วมิ้นได้มิ้นมิ้นได้ห้ามบ้างไหมมิ้นห้ามเราบ้างไหมฮะ ตอนที่ก่อเหตุอะครับ
ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่า คิดไม่ออกอะครับ มันตื้อหมดครับ
ครับ เราตีน้องไปประมาณกี่ครั้งอะครับ
ก็หลายครั้งอยู่ครับ
เสียใจไหมแจ๊คที่ทำกับน้องแบบนั้น
เสียใจครับ
อยากขอโทษครอบครัวเขาไหม
ก็ขอโทษด้วยครับ
ครับ หลังก่อเหตุเราหนีไปอยู่ที่ไหนครับ
ผมก็อยู่ที่ดินแดงครับไม่เคยไปไหนเลย
ครับผม ตั้งใจว่าจะมอบตัวไหมครับเนี่ย
ตั้งใจครับเราจะมาวันนี้ครับ
ฮะ
เราจะมาวันนี้ครับ
เห็นบอกว่าตั้งใจจะผูกคอตายนี่คือจริงไม่จริงยังไงครับ
มันก็มีผสมไปด้วยนิดหน่อยครับ แต่ไม่หรอกครับสงสารแม่ครับ
อ่า ครับ แต่ตั้งใจว่าจะมอบตัวกับตำรวจ
ใช่ครับ
แจ๊คมิ้นรู้ในขั้นตอนไหน
อืม
ทุกตอนครับ
เราไปซื้อ เราไปซื้อถังมาจากที่ไหน เราซื้อถังมาจากที่ไหนครับ
ภาษาไทยครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ